ทุกคนเคยเป็นไหมคะ ตอนที่เรากำลังจะนอนอะ แล้วเสียงในหัวมันก็ดันดังขึ้นมา มันคิดเยอะ มันตบตีกัน ไม่รู้ว่ามันจะมาเปิดประชุมอะไรกันตอนนี้ แล้วเสียงในหัวมันมีอะไรบ้างล่ะ ก็อย่างเช่น พรุ่งนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะ ตอนนั้นที่เราพูดแบบนั้นไป เขาจะคิดยังไงนะ อ้าว วันนี้ลืมตอบแชทไปนี่หว่า แล้วสิ่งที่เราจะทำเนี่ย โปรเจกต์ที่เราจะทำ แล้วถ้าเราทำพลาดล่ะ คือมันจะมีอีกหลายแบบหลายความคิดเยอะแยะมากมายนะคะ พูดวนไปวนมาไม่หยุดค่ะ อยู่ในหัวนั่นแหละ จากที่เราตั้งใจจะนอนก็กลายเป็นตาสว่างเฉยเลย ร่างกายก็ง่วงก็เหนื่อยอยากจะพักผ่อนใช่ไหมคะ แต่เสียงในหัวก็คือเป็นคุณช่างจ้อแล้วหนึ่ง วันนี้นะคะ จินนี่ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า The Untethered Soul หรือในชื่อภาษาไทยเรียกว่าสู่ทางโบยบินของ Michael A. Singer นะคะ หนังสือเล่มนี้เขาก็บอกไว้ค่ะว่าในหัวของเราน่ะมันมีเสียงคุยกันที่แทบไม่เคยหยุดเลย โดยเฉพาะตอนที่เราเหนื่อย ตอนที่เรากำลังจะพัก เสียงพวกนี้จะยิ่งดังเป็นพิเศษค่ะ จนเรานอนไม่หลับ แล้วเวลาที่เราเหนื่อยมันก็ง่ายด้วยนะคะ ที่เราจะได้ยินเสียงลบๆเป็นซะส่วนใหญ่ พวกเราคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่า อืม ใครกันแน่เป็นคนที่พูดอยู่ในหัวเรา และคำถามที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ถ้าคุณเป็นคนพูด แล้วคุณก็เป็นคนฟังด้วย งั้นตัวจริงของคุณคือใครกันแน่ วันนี้จินนี่จะไม่ได้มาชวนให้ทุกคนคิดบวกอย่างเดียวนะคะ เพราะเอาจริงๆแล้ว หลายครั้งที่เราพยายามคิดบวก เสียงในหัวมันก็ยิ่งเถียง เถียงคอแข็งเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะทำอะไรที่ง่ายกว่านั้นและทรงพลังมากๆ ซึ่งนั่นก็คือเราจะเปลี่ยนตำแหน่งของตัวตนจากคนที่โดนเสียงในหัวลากจูงไปเรื่อยๆ ให้กลายเป็นคนที่เห็นเสียงนั้นแบบชัดๆ และไม่จำเป็นต้องเชื่อมันทุกคำอีกต่อไปค่ะ จริงๆแล้วข้างในของเราเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนค่ะ ส่วนแรกคือสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งก็คือเสียงในหัว เสียงนี้ทำหน้าที่อย่างเดียวเลยค่ะ ซึ่งมันจะคอยตัดสินทุกอย่าง อันนี้ดี อันนี้ไม่ดี ชอบ ไม่ชอบ ถูก ผิด แล้วที่ตลกก็คือมันไม่ได้แคร์เลยค่ะว่ามันจะตัดสินใจไปในทางไหน ดีหรือไม่ ขอแค่ให้ได้พูด ขอแค่ได้ให้คอมเมนต์เถอะ มันก็พอใจแล้ว ส่วนที่สองค่ะ คือคุณตัวจริง ผู้เขียนก็เรียกมันว่าผู้สังเกตหรือผู้เห็น หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า witness นะคะ พูดง่ายๆก็คือตัวที่กำลังดูเสียงในหัวนั่นแหละค่ะ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่อารมณ์ แล้วก็ไม่ใช่เสียงไหนเลย แต่มันคือการรับรู้หรือ awareness ค่ะ ที่มันกำลังเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งในหัว ทั้งในใจ แล้วตรงนี้มีประโยคนึงค่ะ ที่มันเป็นแกนหลักของหนังสือเลย จินนี่อยากให้ทุกคนจำมันไว้ให้ขึ้นใจมากๆค่ะ คือประโยคนี้เลยค่ะ ถ้าคุณมองเห็นความวุ่นวายได้ ก็แปลว่าคุณไม่ใช่ความวุ่นวายนั้น เหตุผลก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการเห็นอะไรก็ตามมันจะต้องมีสองอย่างเสมอ มีคนดูกับสิ่งที่ถูกดู เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้คุณกำลังได้ยินเสียงในหัวอยู่ แปลว่าอะไรคะ แน่นอนค่ะ แปลว่ามันไม่ใช่คุณ คุณคือคนที่ได้ยินเสียงนั้น คุณคือคนที่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มันกำลังพูดอยู่นะ ปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีผู้สังเกตนะคะ แต่ปัญหาก็คือเราอยู่ใกล้เสียงนั้นมากเกินไป อยู่ใกล้เสียงในหัวมากเกินไปค่ะ ใกล้จนเหมือนโดนมันสะกดจิต ใกล้จนเผลอหลอมรวมแล้วเชื่อมันทุกคำ เหมือนมันคือความจริงทั้งหมดของชีวิตเรา แต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นที่แท้จริงมันง่ายกว่านั้นมากค่ะ แค่เราถอยออกมาแล้วดูมันคุยกัน ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องไล่มันไปไหน แค่ดูเฉยๆ ดูแบบเป็นกลางให้ได้ แล้วทันทีที่เราถอยออกมาได้ เราจะรู้สึกเลยว่าคุณภาพชีวิตของเรามันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆค่ะ เพราะว่าในตอนนั้นเราไม่ได้แก้ปัญหาจากความตื่นตระหนก เราไม่ได้แก้ปัญหาจากความกลัว หรือจากความคิดที่วุ่นวาย แต่เรากำลังมองชีวิตจากที่นั่งของผู้สังเกตค่ะ ผู้เขียนเรียกมันว่าการเปลี่ยนกรอบอ้างอิงค่ะ และนี่แหละค่ะ คือทางออกที่ถาวรจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเริ่มกันด้วยเป้าหมายเดียวเท่านั้น คือทำให้คุณเห็นเสียงในหัว แทนที่จะเป็นเสียงนั้นซะเอง โอเค เรามาเริ่มกันที่แกนที่หนึ่งนะคะ รู้จักเสียงในหัว คือเสียงในหัวของเรานะคะ มันมีบทสนทนาอยู่ตลอด ไม่ใช่ไม่ค่อยหยุดนะคะ แต่ไม่หยุดเลย คือถ้าลองสังเกตดีๆ เสียงในหัวมันจะคิดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย แล้วที่ยิ่งจะพีคกว่านั้นก็คือ มันพูดได้สองฝั่งด้วยค่ะ สองฝั่งยังไง ก็ประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้มันเชียร์เราสุดตัว ทำเลย ต้องทำ เธอทำได้อยู่แล้ว วันถัดมามันกลับลำเฉยเลยค่ะ อย่าทำเลย เดี๋ยวพลาด เดี๋ยวเสียหน้านะ เดี๋ยวอายนะ คือมันไม่ได้สนใจเลยค่ะว่าฝั่งไหนถูกหรือฝั่งไหนผิด มันสนใจอย่างเดียวก็คือ ขอให้ได้พูดต่อไปก็พอ ช่างจ้อแล้วหนึ่ง ในหนังสือนะคะ ก็ยกตัวอย่างเวลาที่เรากำลังจะนอนค่ะ คือพอเราหัวแตะหมอนปุ๊บ อยู่ดีๆ เสียงในหัวก็นึกขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ เราลืมโทรหาเขาหรือเปล่านะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ มันก็จะเรียกประชุมด่วนกับตัวเองทันที อืม จะโทรดีไหมนะ หรือไม่ควรโทรดี หรือว่า มันดึกแล้ว แต่ถ้าไม่โทรล่ะ เขาจะ คิดยังไงกับเรานะ แล้วถ้าเขาน้อยใจล่ะ หรือจริงๆเราควรจะโทรไปดีนะ แล้วมันก็วนไปวนมาเป็น circle อยู่แบบนั้นแหละค่ะ จนจากที่เราควรจะได้นอนหลับพักผ่อนดีๆ กลายเป็นนอนไม่หลับเฉยเลย หนังสือค่ะก็บอกไว้ชัดเจนว่าต่อให้เสียงในหัวมันกำลังพูดเรื่องดีๆ มันก็ยังรบกวนสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ดีค่ะ ซึ่งก็คือเราจะนอนจะเติมพลังจะพักผ่อนใช่ไหมคะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาแล้วก็ดึงดูดอะไรได้แบบสบายๆหน่อยอะค่ะ เพราะว่าการนอนนี่คืออันดับหนึ่งใช่ไหมคะ จินนี่เคยพูดไว้สักคลิป คือบางทีอะเราไม่ได้เป็นคนที่หลับยากเพราะชีวิตเรามันยากนะคะ แต่มันเป็นเพราะ รูมเมทในหัวที่ไม่ยอมไปนอนสักทีค่ะ หนังสือเล่มนี้เขาใช้คำว่า รูมเมทค่ะ หนังสือก็ยังยกตัวอย่างอีกนะคะว่าเสียงในหัวตอนขับรถ อืม เป็นยังไง สมมุติว่าเราขับรถอยู่ดีๆ มันก็จะมีแวบขึ้นมาว่า อ้าว ลืมโทรหาอีกแล้ว และจากแค่ไอ้ประเด็นประโยคเดียวเนี่ย เสียงในหัวมันก็จะไปต่อเองทันทีนะคะ เขาคงโกรธเราแล้วมั้ง เขาคงไม่อยากคุยกับเราอีกแล้ว ความสัมพันธ์คงพังแน่ๆ ชีวิตคงแย่แน่ๆ เห็นไหมคะ จากเรื่องเล็กนิดเดียว เสียงในหัวมันสามารถแต่งเป็นหนังยาวได้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นซีรีส์เลยนะคะ นี่แหละค่ะ นิสัยประจำตัวของเสียงในหัวเรา แล้วเสียงในหัวเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ มันจะมีอยู่ประมาณสามแบบหลักๆค่ะ แบบแรกคือมันเถียงกับตัวเองได้ พูดไปพูดมาสุดท้ายเราก็งง เอ้า แล้วตกลงใครชนะกันแน่ แบบที่สอง มันเปลี่ยนข้างเก่งมาก ถ้ามันรู้สึกว่าคิดแบบนี้ง่ายกว่า สบายใจกว่า มันก็พร้อมจะกลับลำทันทีค่ะ แบบที่สามค่ะ อันนี้หลายคนน่าจะเคยค่ะ เวลาที่เราหงุดหงิดอะ รำคาญมันมากๆ เรามักจะเผลอตะโกนใส่มันในหัวค่ะ หยุดพูด ไปไกลๆได้แล้ว แต่รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น มันกลายเป็นเสียงตะโกน เสียงที่ตะโกนใส่เสียงอะค่ะ แล้วแทนที่มันจะเงียบ มันกลับยิ่งวุ่นวายกว่าเดิมอีก เพราะงั้นหนังสือถึงบอกไว้ชัดมากค่ะว่า ทางออกไม่ใช่การไปเอาชนะเสียงในหัว แต่คือการถอยออกมาแล้วมองมันแบบเป็นกลาง ไม่ต้องอิน ไม่ต้องตาม แค่นั้นเองค่ะ ผู้เขียนเขาก็มีแบบฝึกหนึ่งนะคะ ที่จินนี่คิดว่ามันจะช่วยให้เราเห็นภาพขึ้นมากๆ เขาบอกว่าให้ลองนึกเล่นๆค่ะว่าเสียงในหัวของเราเนี่ยมันมีร่างกายอยู่จริงๆ แล้วมันมานั่งอยู่ข้างๆเราบนโซฟานี่แหละค่ะ และจากนั้นมันจะเริ่มพูดไม่หยุดเลย ตั้งแต่เรื่องเล็กๆแบบปิดไฟหรือยัง หิวจังจะกินพิซซ่าดีไหม ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ เรื่องเก่าๆในอดีต เรื่องที่เราชอบโทษตัวเอง เรื่องที่เรากลัว แค่ลองนึกภาพนี้นะคะ เราจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้ว คือถ้าเป็นคนข้างนอกมานั่งพูดกับนี้แบบเราอะจินนี่คิดว่าเราคงลุกหนีไปนานแล้วอะค่ะ แต่กับเสียงในหัวเรากับอยู่กับมันแบบตลอดทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟังมันทุกคำแล้วก็เชื่อมันด้วยนะ แทบทุกประโยค เหตุผลที่เรามองไม่ออกไม่ใช่เพราะว่าเสียงในหัวมันเก่งหรืออะไรเกินไปหรอกนะคะ แต่เพราะเราอยู่ใกล้มันมากเกินไป ใกล้จนเหมือนโดนสะกดจิต ให้ฟังให้เชื่อโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเลย เราไปต่อกันที่แกนที่สองค่ะ แยกตัวตนแล้วขึ้นไปอยู่บนเก้าอี้ผู้สังเกต ข้างในของเรามันมีอยู่สองส่วนเหมือนที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนแรกก็คือคุณในฐานะของความตระหนักรู้ ผู้เห็นหรือผู้สังเกตที่หนังสือเรียกว่า witness ส่วนที่สองคือสิ่งที่คุณกำลังดูอยู่ ซึ่งก็คือเสียงในหัว ความคิด อารมณ์ ทุกอย่างที่มันพูดใช่หมดเลยค่ะ และถ้าคุณได้ยินเสียงนั้น แปลว่าคุณไม่ใช่มัน ย้ำอีกทีค่ะ ถ้าคุณได้ยินเสียงนั้น คุณไม่ใช่มัน คุณคือคนที่ได้ยิน คนที่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้เสียงในหัวมันกำลังพูดอยู่นะ คือไม่ว่าเสียงนั้นจะพูดดีหรือพูดไม่ดี มันก็ยังเป็นแค่เสียงที่ถูกรับรู้สำหรับคุณ ซึ่งเป็นผู้สังเกตนั่นแหละค่ะ แล้วปัญหาของเราที่เรามักจะเจอก็คือ เรามักจะเผลอเอามันไปหลอมรวมกัน เอาเสียงในหัวไปเป็นตัวฉัน เอาความคิดไปเป็นตัวฉัน ทั้งๆที่จริงๆแล้ว ถ้าคุณได้ยินมันอยู่ มันก็ไม่ใช่คุณอยู่แล้ว ไปต่อกันที่แกนที่สามค่ะ ทำไมยิ่งแก้โลกข้างนอก มันยิ่งไม่จบ จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ขยันกันมากๆเลยนะคะ ขยันคิดขยันแก้ปัญหาขยันหาทางออก แต่ส่วนใหญ่เราจะขยันกับการแก้โลกภายนอก ไม่โอเคกับงานก็เปลี่ยนงานทันที ไม่โอเคกับความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนทันที อยู่ที่เดิมแล้วอึดอัดก็แค่ย้ายบ้าน แต่คำถามก็คือทำไมพอทำทุกอย่างแล้วใจเรายังไม่โอเคสักที บางครั้งก็จะไปเจอลูปเดิมๆนะคะ แค่เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนคนเท่านั้นเอง เพราะทางแก้ที่ถาวรจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่การวิ่งออกไปแก้ข้างนอกก่อนค่ะ แต่คือเราจะต้องเข้าไปข้างในแล้วปล่อยส่วนที่มันมีปัญหากับความเป็นจริงค่ะ ปล่อยมันออกไปค่ะ พอเราปล่อยตรงนี้เราจะเริ่มรู้สึกว่าใจมันใสขึ้น ใสพอที่จะมองออกว่าอะไรควรแก้ อะไรควรวาง และตรงนี้แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมเก้าอี้ของผู้สังเกตถึงสำคัญมากๆ เพราะถ้าเรายังพยายามแก้ชีวิตจากเสียงในหัวที่มาจากความกลัวจากอะไรใดๆค่ะ เท่ากับว่าเรากำลังให้คนที่กำลังตื่นตระหนกเป็นคนถือพวงมาลัยชีวิตเราอยู่ นึกภาพออกไหมคะ ให้คนที่ตื่นตระหนกขับรถอะค่ะ อันตรายไหมคะ ถ้าวันไหนเรารู้ตัวแล้วเราถอยออกมาได้ก่อน แล้วกลับมานั่งอยู่บนเก้าอี้ของผู้สังเกต เราจะเริ่มเห็นบางอย่างชัดมากๆค่ะ คือจริงๆแล้วสิ่งที่มีปัญหาอาจจะไม่ใช่โลกนี้เลยค่ะ แต่มันคือบางส่วนในตัวเราที่กำลังตีความโลกว่าโลกเป็นปัญหา หนังสือยังบอกอีกค่ะว่าข้างในของเราอ่ะมันมีที่ว่างอยู่ที่หนึ่งที่เราสามารถถอยออกมาดูละครชีวิตของตัวเองได้ ดูตัวเองหึง ดูตัวเองโกรธ ดูตัวเองน้อยใจ โดยที่ไม่ต้องรีบวิเคราะห์ ไม่ต้องรีบแก้ แค่รับรู้เฉยๆ แล้วลองถามตัวเองเบาๆค่ะว่า ใครกันนะ เป็นคนที่เห็นทั้งหมดนี้อยู่ ตรงนั้นแหละค่ะ คือจุดที่เราจะเริ่มเห็นทางออกแหละ ไปต่อกันที่แกนที่สี่ค่ะ รากลึกของเสียงในหัว ที่มันดังอยู่ตลอดหลายๆครั้ง จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดเพราะว่าเราเป็นคนคิดเก่งหรืออะไรเลยค่ะ แต่มันคือความพยายามที่จะหนีความเจ็บปวดบางอย่างที่เราเก็บไว้ข้างใน คือข้างในเราน่ะมันมีความรู้สึกใช่ไหมคะ มีความเจ็บ มีอะไรบางอย่างที่เราไม่อยากจะแตะต้องมัน ไม่อยากจะรู้สึก แล้วเสียงในหัวมันก็เลยทำหน้าที่เหมือนเป็นเสียงที่กลบเอาไว้ ไม่ให้เราได้ยิน ไม่ให้เราต้องรู้สึกลึกมากไปกว่านี้ หนังสือก็ให้หลักปฏิบัติที่ตรงจุดมากๆนะคะ ซึ่งก็คือทุกครั้งที่คุณผ่อนคลายแล้วปล่อยมันออกไป ความเจ็บพวกนี้จะค่อยๆคลายออกไปทีละปมทีละส่วน แต่ทุกครั้งที่เราต่อต้านมันอะหรือพยายามซ่อนมันไว้ มันจะเหมือนกับว่าเรากำลังสร้างเขื่อนกั้นน้ำกักความเจ็บเอาไว้ข้างในโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย แล้ววันหนึ่งมันจะล้น มันจะระเบิดออกมาค่ะ สรุปในส่วนนี้ รีแคป อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง เสียงในหัวไม่เคยหยุดและสามารถเปลี่ยนข้างได้ตลอดเวลา จุดประสงค์เดียวของมันก็คือขอให้ได้พูดต่อ สอง วิธีที่จะไม่ให้ตัวเองถูกเสียงในหัวควบคุม ไม่ใช่การเถียง แต่คือการถอยออกมาแล้วดูมัน สาม เราไม่ใช่เสียงในหัว เราคือผู้สังเกตที่กำลังได้ยินว่ามันกำลังพูดอยู่ สี่ ต่อให้แก้โลกข้างนอกมากแค่ไหน ใจก็ยังไม่จบ ถ้ายังไม่ปล่อยส่วนข้างในเราที่มันมีปัญหากับความเป็นจริง ห้า เสียงในหัวที่ดังมากๆ อาจไม่ใช่ศัตรู แต่อาจเป็นความพยายามที่จะกลบความเจ็บ หนีความเจ็บปวดเก่าๆที่ยังคงค้างอยู่ และทางออกที่แท้จริงคือผ่อนคลายแล้วปล่อยมันซะ ต่อไปเราจะไปถึงวิธีทำกันแล้วนะคะ ขั้นที่หนึ่ง จับให้ได้ว่าเสียงในหัวเริ่มมาแล้วนะ เวลาที่เสียงในหัวมันเริ่มทำงาน มันมักจะมาในรูปแบบประโยคประมาณนี้ค่ะ ทำไมต้องเป็นเราอีกแล้วนะ กลัวพลาดจังเลย แย่แล้วล่ะ เขาต้องคิดว่าเราไม่ดีแน่ๆ ต้องรีบแก้เดี๋ยวนี้แล้ว แล้วถ้าคุณได้ยินประโยคแนวๆนี้ ขอให้รู้ไว้เลยว่า รูมเมทในหัวเริ่มจับไมค์อีกแล้วค่ะ เป้าหมายของขั้นตอนนี้มีอย่างเดียว ก็คือรู้ตัวค่ะ รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้เสียงในหัวเริ่มมาแล้วนะ ยังไม่ต้องทำอะไรต่อ ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องคิดเพิ่ม แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ สำหรับขั้นแรก ขั้นที่สอง พูดในใจสั้นๆ เหมือนการกดปุ่มหยุดพักค่ะ พอเรารู้ตัวแล้วว่า อ๋อ เสียงในหัวมันเริ่มมาแล้วใช่ไหม ให้พูดในใจสั้นๆแค่นี้พอค่ะว่า อ๋อ เสียงในหัวมาแล้ว จบเลย ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องแก้ต่างอะไรทั้งนั้น เพราะทางออกไม่ใช่การไปสู้กับเสียงในหัว แต่คือการถอยออกมามองมันแค่นี้เองค่ะ ขั้นที่สาม ถอยหนึ่งก้าวด้วยการเปลี่ยนคำพูดในใจ ให้เราเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเองนิดเดียว จากที่เราเคยพูดว่าฉันเป็นจุดๆๆ เติมคำในช่องว่าง ให้เปลี่ยนเป็นว่า ฉันกำลังได้ยินจุดๆๆ เติมคำในช่องว่าง ลองดูตัวอย่างนี้ค่ะ จากฉันแย่มาก เปลี่ยนเป็นฉันกำลังได้ยินความคิดที่บอกว่าฉันแย่มาก จากเขาไม่รักเราแล้ว เปลี่ยนเป็นฉันกำลังได้ยินความคิดว่าเขาไม่รักเราแล้ว จินนี่อยากให้เราสังเกตตรงนี้นะคะ แค่เราเติมคำว่าฉันกำลังได้ยินเข้าไป แค่นี้เราก็ขยับจากคนที่อยู่ข้างในเรื่องราวนั้น กลับมาเป็นคนดูทันที ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ตรงกับแก่นของหนังสือเป๊ะๆเลยว่าคุณคือผู้สังเกต ไม่ใช่เสียงในหัว ขั้นที่สี่ค่ะ กลับมาที่ร่างกาย สิบ วินาที เพราะในหัวเรานะคะ มันไวมากจริงๆค่ะ แป๊บเดียวมันก็จะพาเราลากไปอยู่กลับไปอยู่ในเรื่องราวเดิมๆอีกแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรยากเลยค่ะ ขอให้ใช้เวลาแค่ สิบ วินาทีพอ ทำแบบนี้ค่ะ ให้รู้สึกว่าฝ่าเท้าของเราอ่ะกำลังแตะพื้นอยู่ รู้สึกว่าฝ่ามืออยู่ตรงไหน แล้วก็แค่รับรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก แค่นี้เองค่ะ มันก็เหมือนกับการปักหมุดให้เราอยู่กับปัจจุบัน เพื่อไม่ให้เสียงในหัวลากเราไปถึงอนาคตอีกสัก สามร้อยฉาก <laughs> ขั้นที่ห้านะคะ ดูเสียงในหัวเหมือนดูคนพูด ขั้นนี้นะคะ ถือว่าเป็นหัวใจของการฝึกเลย ให้เราลองมองเสียงในหัวเหมือนมันเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างๆ แล้วพูดจ้อไม่หยุดเลย เขาจะพูดอะไรก็พูดไปค่ะ เราไม่ต้องห้าม ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น แค่ไม่ลุกไปเล่นตามน้ำกับเขาก็พอแหละ เราอาจพูดในใจเบาๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ โอเค ฉันได้ยินแล้วนะ ขอบคุณ แต่ฉันไม่จำเป็นต้องเชื่อตามเธอ พูดไปได้เลย เดี๋ยวฉันนั่งดูเอง นี่แหละค่ะ คือการฝึกความเป็นกลาง คือเราให้มองเสียงนั้นค่ะว่ามันเป็นวัตถุไม่ใช่ตัวตนของเรา ขั้นที่หก เลือกกระทำจากความนิ่ง พอเรากลับมาอยู่ในที่นั่งของผู้สังเกตได้แล้วนะคะ ให้ถามตัวเองแค่คำถามเดียวก็พอค่ะว่า ตอนนี้อ่ะก้าวถัดไปที่เบาที่สุดคืออะไร ไม่ต้องคิดไปไกลค่ะ แค่ก้าวถัดไปที่เบาที่สุดในตอนนี้ ถ้าเป็นเรื่องงานเราก็อาจจะแค่เปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วทำแค่หนึ่งหน้า ถ้าเป็นแชทก็อาจจะตอบสั้นๆด้วยความจริงใจ ถ้ารู้สึกเครียดก็อาจจะลุกไปล้างหน้าหรือเดินสักสองนาที ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ต้องตอบอะไรตอนนี้ ถ้ามันยังหนักหน่วงอยู่ ขอให้ใจเรานิ่งก่อน ทั้งหมดนี้คือการขยับจากความนิ่งที่เกิดขึ้นจากภายในแล้ว ไม่ใช่การรีบทำอะไรจากความกลัว ขั้นที่เจ็ด แบบฝึกหนึ่งวันนะคะ ลองฝึกจริงแบบในหนังสือค่ะ ผู้เขียนเขาก็บอกเอาไว้แบบนี้นะคะว่าการตื่นรู้จริงๆ คือการที่เราสังเกตตัวเองได้ตลอดทั้งวัน เหมือนกับว่าเราแค่กำลังดูละครชีวิตของตัวเองอยู่ วันนี้ลองเลือกช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งก็พอค่ะ อย่างเช่นตอนอาบน้ำ ห้านาทีแรก หรือขับรถนั่งรถ สิบนาทีอะไรเงี้ย ตอนล้างจานประมาณ เจ็ดนาที แล้วตั้งใจทำแค่นี้อย่างเดียวพอเลยค่ะ ฟังเสียงในหัว แล้วพูดในใจเบาๆว่า อ้อ เสียงในหัวมาแล้วนะ คือวิธีนี้มันเป็นวิธีที่เลิศมากๆเลยนะคะ เจนนี่คิดว่าเราสามารถเอาไปฝึกได้กับทุกกิจกรรมที่เราทำอ่ะ อืม เป็นการฝึก mindfulness ที่ดีมากๆเลย ทำให้เรามีสติรู้ตัวอยู่กับความคิดของเรานะคะ แล้วก็ไม่ไปหลอมรวมกับมันค่ะ จากนั้นถอยกลับมานั่งเป็นคนดูจบเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปทำให้เสียงในหัวหายไป แค่เราฝึกไม่กลายเป็นมันทำซ้ำๆค่ะ พอเราทำบ่อยๆ มันจะค่อยๆเป็นธรรมชาติ เป็นอัตโนมัติมากขึ้นเองค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ เป็นการฝึกที่เรียบง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่มันเปลี่ยนชีวิตได้จริงนะ ลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ วันวันหนึ่งพวกเรารู้ตัวหรือสังเกตเสียงในหัวได้มากน้อยแค่ไหน ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ได้นะคะ และถ้าใครสนใจ อีบุ๊ก พร้อม Audio Book หนึ่งร้อยแปด โค้ดลับจากมิติสูง ดึงดูดความมั่งคั่ง ปลดล็อกคลื่นพลังงานให้ดึงดูดโชค และเงินแบบไม่ต้องฝืน อีบุ๊กนี้นะคะก็จะเป็นการรวบรวมคำสอนของบาชา หนึ่งร้อยแปด คำสอน และตีความในแบบที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย เพื่อให้เราเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงมากที่สุด เป็นแนวทางการช่วยให้เราเข้าใกล้ภารกิจที่เราเกิดมาเพื่อทำ และได้รับการ support ในทุกๆด้าน เมื่อเรานะคะค่อยๆปรับให้ตัวเองใช้ชีวิตให้ตรงตามหลักธรรมชาติ ซึ่งก็คือความเบาความ flow ชีวิตเราจะง่ายขึ้น ดึงดูดสิ่งที่ดีได้มากขึ้น ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะคะ ทักมาว่า หกร้อยเก้าสิบ นะคะ หรือ หกเก้าศูนย์ ได้เลยค่ะ ใครที่ชอบเรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาลที่แบบเชิงลึกนะคะ จินนี่แนะนำมากๆค่ะ ขอปัญญาจงสถิตอยู่กับพวกเรา May wisdom be with us.